นิทานสำหรับเด็ก เรื่อง
หมาป่ากับลูกแกะ
วันหนึ่ง ลูกแกะน้อยกำลังเดินเล่นอย่างเพลิดเพลิน มันเดินไปเรื่อยๆ จนมาถึงลำธารแห่งหนึ่ง
ลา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  แม่ วันนี้อากาศดีจริงๆเลยนะ แอบหนีแม่ออกมาเดินเล่นแบบนี้ดีจังเลยอี ป่านนี้แม่เขาจะตามหาแกะน้อยใหญ่แล้วล่ะเดี๋ยวค่อยกลับบ้านเย็นๆก็แล้วกันแต่ตอนนี้หิวน้ำจังเลยขอกินน้ำก่อนก็แล้วกันนะ
ขณะที่เจ้าแกะน้อยกำลังก้มลงกินน้ำอยู่นั้น บังเอิญมีหมาป่าตัวหนึ่ง เดินมาเจอเข้าพอดี เจ้าหมาป่านิสัยไม่ดี และมันก็กำลังหิวมากซะด้วยสิ พอมันเห็นลูกแกะตัวเล็กๆเข้า ก็อยากจะจับลูกแกะกินเป็นอาหาร มันจึงคิดอุบายร้องตวาดแกะน้อยเสียดังลั่น
เฮ้ย เจ้าแกะน้อย เจ้ามีความผิดมากรู้ตัวหรือเปล่า
คุณหมาป่าว่าฉันผิดเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ แกะน้อยก็กินน้ำอยู่ดีๆยังไม่ได้ทำอะไรคุณหมาป่าเลยนะจ๊ะ
เจ้าไม่เห็นหรือไงแล้วว่าข้านะกำลังกินน้ำอยู่ แล้วอยู่ๆนะเจ้าก็มากินน้ำตรงนี้ แล้วเจ้าก็ทำให้น้ำในลำธารนะขุ่นข้นจนข้าดื่มเข้าไปไม่ได้ เห็นไหมล่ะ เจ้าจะต้องถูกลงโทษ
แต่ว่าคุณหมาป่าดูดีๆก่อนสิท่านน่ะยืนกินน้ำที่ต้นน้ำนะแล้วน้ำมันถึงจะไหลผ่านมาถึงแกะน้อยแล้วอย่างเนี้ยแกะน้อยจะทำน้ำขุ่นข้นไปหาท่านได้ยังไงล่ะจ๊ะ
น้อยแน่น้อยแน่เจ้าปัญญาเหลือเกินไม่ต้องมาใช้เหตุผลใดๆมาจับหมาป่าอย่างข้าหรอกข้าบอกว่าเจ้าผิดเจ้าก็ต้องผิดนะเจ้าแกะน้อย
ไม่ได้หรอกนะคุณหมาป่าฉันไม่ผิดจะให้ยอมรับผิดได้ยังไงกันล่ะคุณหมาป่านั่นแหละไม่มีเหตุผลเอาซะเลย
เจ้าหมาป่ายิ่งโมโหเข้าไปใหญ่ที่เจ้าแกะน้อยไม่ยอมมัน ด้วยความที่มันมีนิสัยอันธพาลมันก็เลยหาเรื่องอื่นมาใส่ร้ายเจ้าแกะน้อยอีก
เอาเถอะเอาเถอะแม้เจ้าจะไม่ได้ทำน้ำขุ่นก็ช่างมัน เมื่อปีกลายนี้เนี่ยเจ้ามาเป็นผู้กล่าวร้ายนินทาข้าไว้เจ้าย่อมจะมีความผิดและก็ต้องถูกลงโทษ
อะไรกันคุณหมาป่าฉันจะไปกล่าวร้ายนินทาคุณหมาป่าได้ยังไงกันล่ะจ๊ะในเมื่อแกะน้อยเพิ่งจะเกิดมาได้แค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองคุณหมาป่าจำผิดแล้วล่ะ
ปะโถวะ เถียงเก่งซะจริงๆโอ้ยก็ได้ก็ได้ถ้าเจ้าเพิ่งเกิดมาไม่กี่เดือนนะก็แสดงว่าไอ้คนนี่มันเคยว่าข้านะมันคงจะต้องเป็นพี่ชายของเจ้านั่นแหละ หน้ามันถึงได้เหมือนกันอย่างนี้แหละ <laughs> ยังไงยังไงนะเจ้าต้องได้รับโทษแทนพี่ชายเจ้าอยู่ดีนั่นแหละอย่าเรื่องมากนักมาให้ข้ากินซะดีๆจะดีกว่า
คุณหมาป่าจำผิดแล้วจริงๆนั่นแหละเพราะแกะน้อยเนี่ยนะเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ไม่มีพี่ชายที่ไหนเลยจริงๆนะจ๊ะ
โอ๊ยข้าไม่สนใจแล้วว่าจะเป็นเจ้าหรือเป็นพี่ชายของเจ้าหรือเป็นพ่อของเจ้าอันแน่แต่ตอนนี้นะข้าหิวจนตาลายไปหมดแล้วเจ้าจะต้องมาเป็นอาหารมื้อนี้ให้กับข้าและไม่ต้องมาเถียงและให้เหตุผลอะไรอีกแล้ว
ว่าแล้วเจ้าหมาป่าจอมอันธพาลก็กระโจนใส่เจ้าแกะน้อยหวังจะจับเจ้าแกะน้อยกินเป็นอาหารเจ้าแกะน้อยวิ่งหนีและร้องตะโกนเรียกแม่เสียงดังลั่นป่า
แม่จ้า แม่ช่วยแกะน้อยด้วยจ้าหมาป่าจะกินแกะน้อยแล้วแม่จ้าช่วยด้วย
ยังไงยังไงเจ้าก็วิ่งหนีข้าไม่พ้นหรอกนะเจ้าแกะน้อย <laughs> แม่ของเจ้าคงจะไม่ได้ยินเสียงเรียกของเจ้าหรอกแหม <laughs> แอบหนีมาเที่ยวไกลบ้านแบบนี้ใครช่วยก็ไม่ได้ละเสร็จข้าแน่ๆ <laughs>
ทันใดนั้นท่านสิงโตเจ้าป่าก็กระโดดออกมาจากพุ่มไม้มายืนบังเจ้าแกะน้อยไว้
หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าหมาป่าหยุดรังแกเจ้าแกะน้อยที่ไม่มีทางสู้เดี๋ยวนี้นะ
ช่วยด้วยเจ้าตั้งเจ้าป่าช่วยแกะน้อยด้วยแกะน้อยกลัว
ท่านเจ้าป่านี่มันเรื่องความแค้นระหว่างข้ากับเจ้าแกะน้อยนะท่านน่ะไม่รู้เรื่องหรอกปล่อยเจ้าแกะน้อยมาให้ข้าจะดีกว่านะ
ยังจะมาโกหกอีกตลอดเวลาที่เจ้าคุยกับเจ้าแกะน้อยที่ลำธารน่ะข้าได้ยินหมดแล้ว เจ้าน่ะมันเป็นอันธพาลเจ้าคิดจะกินแกะน้อยก็เลยหาเรื่องแกะน้อยไปเรื่อย
แต่ว่าข้า
ถ้าเจ้ายังไม่รีบไปแทนที่เจ้าจะจับเจ้าแกะน้อยกินเป็นอาหารเจ้าจะโดนข้าจับเจ้ากินเป็นอาหารแทนนะเจ้าเลือกเอาเองก็แล้วกันนะเจ้าหมาป่าเกเร
โชคดีของเจ้านะเจ้าแกะน้อยมีคนมาช่วยไว้ได้ทัน แต่ถ้าคราวหน้าข้าเจอเจ้าอีกเจ้าจะไม่โชคดีแบบนี้แน่ๆฝากไว้ก่อนเถอะ ข้าไปละ
พูดจบเจ้าหมาป่าก็รีบวิ่งหนีไปทันทีเพราะมันกลัวท่านสิงโตเจ้าป่านั่นเองฝ่ายเจ้าแกะน้อยก็ตกใจกลัวจนตัวสั่นมันร้องไห้ไม่ยอมหยุด
เงียบได้แล้วเจ้าแกะน้อยเจ้าหมาป่ามันวิ่งหนีไปทางโน้นแล้วเจ้าปลอดภัยแล้วล่ะว่าแต่ว่าข้าน่ะไม่เคยเห็นหน้าเจ้ามาก่อนเลยนะบ้านเจ้าอยู่ที่ไหนล่ะ
บ้านแกะน้อยอยู่ที่ท้ายป่าด้านโน้นนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้แกะน้อยแอบหนีแม่ออกมาเดินเล่นแล้วก็เพลินไปหน่อยก็เลยเดินมาไกลขนาดเนี้ยแล้วก็มาเจอเจ้าหมาป่าเข้าตอนแรกแกะน้อยนึกว่า แกะน้อยจะตายซะแล้ว
เห็นไหมล่ะ โทษของการหนีมาเที่ยวตัวคนเดียวโดยไม่บอกผู้ใหญ่ก่อนน่ะนี่ยังดีนะที่ข้ามาช่วยเจ้าไว้ทัน
แกะน้อยรู้แล้วจ้ะ ต่อไปนี้ แกะน้อยจะไม่หนีไปเที่ยวแบบนี้อีกแล้วจ้ะ แกะน้อยขอบคุณคุณสิงโตมากนะจ๊ะที่ช่วยแกะน้อยไว้
เอาละเอาละเจ้าปลอดภัยก็ดีแล้ว ถ้าอย่างนั้นข้าจะไปส่งเจ้าที่บ้านก็แล้วกันนะไปรีบกลับบ้านกันเถอะ
นับว่าเป็นโชคดีของเจ้าแกะน้อยที่ได้สิงโตเจ้าป่ามาช่วยไว้ได้ทัน และจากวันนั้นเป็นต้นมา มันก็ไม่เคยหนีไปเที่ยวไหนไกลๆอีกเลย เพราะมันรู้แล้วว่านอกบ้านมีภัยอันตรายมากมาย ถ้ามันจะไปไหน มันก็จะขออนุญาตผู้ใหญ่ก่อนทุกครั้ง